สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับวันนี้กบอ้วนพามาชมบรรยากาศ บ้านโคกเรานะครับเนี่ยครับกบอ้วนใส่โดรนอีกนะครับวันนี้ครับเป็นวันหยุดนะครับวันนี้ก็ <laughs> วันนี้ก็เลยมาลองมึงอีกนะครับแบบว่ามือใหม่นะครับมือใหม่นะครับวันนี้ กบอ้วนก็ความพยายามของกบอ้วนนะครับเพื่อจะได้ภาพออกมาสวยๆนะครับ นะครับ บินขึ้นไปแล้วได้น้ำเอานะครับเอาลงมาเป็นนะครับเนี่ยครับมากับลูกนะครับ <laughs> นะครับกำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นชมกันนะครับว่าบรรยากาศ อ่ายกข้างบ้านกบอ้วนแล้วครับ บ้านโคกเรานะครับ บรรยากาศบ้านโคกเรานะครับเนี่ยโคกไพวันนะครับ นะครับว่าสวยงามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนะครับ นะครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับมาพร้อมฟังเพลงอ่า เสียงเพลงพิณนะครับนะครับกบอ้วนความพยายาม ของกบอ้วนนะครับนี่แหละครับแต่ว่า จะได้ภาพมางามๆนะครับนะครับนะครับขึ้นแล้วเด้อครับ นะครับ สวยๆนะครับ นะครับอ่า อ่าโดรนกบอ้วน อ่าก็ใส่โดรนนะครับเนี่ยครับ มือใหม่หัดขับนะครับ <laughs> พอขึ้นไปแล้วไปมือไปถึงตัวเดียวครับหมุนจุลุยจุลุยเลยครับเนี่ยหมุนแห้งนะครับหมุนนะครับนะครับ แต่ว่าก็ จังหวะที่หมุนก็คือได้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ นะครับ นี่ครับอยู่ข้างบ้านกบอ้วนเด้อครับนะครับบ้านกบอ้วนเนี่ยมอง เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ครับเป็นแปลงอ้อยกำลังที่ปลูกอ้อยนะครับ เนี่ยครับ นะครับ <laughs> ขอฟังเพลงพิณไปด้วยกันเพราะๆนะครับนะครับฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับนะครับ นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านกบอ้วนนะครับบ้านโคกไพวันเรานะครับบ้านโคกนะครับ นะครับ อันนี้ โดนหมุนนะครับ ตอนกบอ้วนมือไปวงว่าไปถือยัง หมุนจิริวจิริวตั้งอากาศนะครับนะครับเอาลงกับว่าเป็นนะครับตกลงมาครับถือว่าทนนะครับ กบอ้วนกับบอกบอกว่าเลยครับว่าได้ภาพครั้งที่สองเนี่ยได้ภาพมาปานนี้นี่มีอีกนะครับมีอีก ครับกบอ้วนเห็นภาพนี่งามนะครับ เลย นะครับ ชมไปเรื่อยๆครับชมกันไปยาวๆเลยครับจะเห็นภาพสวยๆนะครับมีภาพสวยๆนะครับ มีภาพหนึ่งบินขึ้นไปแล้วครับบินขึ้นไปแล้วก็ อ่าพอดีบินขึ้นไปวันนี้ไม่ได้บันทึกภาพนะครับเรื่องบันทึกภาพมันดีงามๆนะครับผมว่าโอ้ก็เลยบ่ได้บันทึกไว้เลยนะครับ นะครับ มือใหม่หัดบินนะครับมือใหม่หัดบินนะครับ นะครับนะครับบรรยากาศบ้านโคกไวันเนาเด้อครับบรรยากาศดีๆนะครับหมู่บ้านโคกไวันนะครับ ผมสวยงามนะครับ อ่าสมมาน้ำกันเลยนะครับสมมาน้ำกันนะครับผมวันก็ ฟังเพลงพิณม่วนไปเรื่อยๆครับ นะครับ นี่นะครับบรรยากาศครับนะครับของกบวนที่ว่ากบวนไปถ่ายคลิปนะครับอ้อยกบวนนะครับ ที่ว่ามื้อนั้นรถไถที่ว่าปลูกไว้อยู่ข้างครับหม่องที่ว่า ในนั้นนะครับหม่องกบวนถ่ายคลิปนะครับที่ว่าเฮ็ดอ่าอ่าไลฟ์สดไลฟ์หยังนะครับครับนะครับ มื้อนี้กบวนก็ แย่อ้อยหม่องอ้อยที่เหลือก็เหลียวเห็นอยู่นั่นเด้อครับนะครับ ต้นมะม่วงครับผมต้นมะม่วงที่ว่าไปแง่ไข่มดแดงแง่หยังเด้อครับ สวยงามมากเลยนะครับนะครับนะครับ นะครับเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปครับมัน มือที่ว่าทิศก้อนกบวนกับท้ายอยู่หม่องแปลงที่ว่าเหลี่ยมๆนะครับ หลังคาเหลี่ยมๆนะครับ หม่องหนทางนะครับนี่นี่กบวนใหญ่มาอยู่ข้างบ้านนะครับข้างเงี้ยกบวนนะครับ นะครับหม่องที่ว่ากบวนอ่าไทยให้นานะครับป่ากล้วยครับ ที่ว่าไล่ตอนไล่สดไล่หยังนะครับท้ายอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับ ชมไปยาวๆนะครับอ่าชมกันไปเรื่อยๆครับว่าบรรยากาศดีส่ำใดนะครับบ้านโคกนะครับ บ้านโคกบรรยากาศดีมากเลยนะครับนะครับ มือใหม่หัดขับนะครับ <laughs> ฝีมือครับ นะครับ สวยงามมากนะครับนะครับหมองที่ว่ากบวนให้นะกบวนนะครับหมองป้าเขาที่ว่ากบวน ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ที่เหลือเห็นอ้อยเหลืออยู่นะก็อ้อยตัดไปเป็นอ้อยพันธุ์นะครับ ที่มาปลูกนี่นะครับหมองแดงๆเนี่ยนะครับข้างหลังเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ กบวนก็ขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อครับนะครับอ่าเป็นกำลังใจกบวนครับฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปให้จบไว้นะครับซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ